ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้นะฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ ท่านพิเศษ เป็นดารารับเชิญพิเศษ เป็นเพื่อนสนิทของแจ็คกี้เองนะฮะ
เป็นดาราตลกเลย
เพื่อนชื่ออาร์ต
ชื่ออาร์ตครับ
อาร์ตเป็นอะไรอาร์ตแนะนำตัวหน่อยเร็ว
อาร์ตเป็นผู้ชายแท้นะครับ
เป็นผู้ชายแท้
แต่เข้าใจผิดนะครับ แต่ว่าบุคลิกเหมือนกระเทยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียนเป็นนักศึกษาปริญญาเอกเนาะอยู่ที่มหาลัยฟูตัน
เพื่อนฉันมีความรู้นะ เห็นฉันแบบเดินสับวนไปวนมาทั่วโลกอย่างนี้ฉันแบบเพื่อนฉันก็มีความรู้
แก้วไวน์แก้วละ100หยวนแก้วละ500อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นร้านพวกนี้แหละ
หรออ่ะ
พวกเซเลบเขาจะมากินกัน น่าจะกินได้อยู่นะ
ก็ได้เรามันก็เซเลบท่านหนึ่ง
เอากล้องลงหน่อยเดี๋ยวเดินผ่านตรงนี้ไปเดี๋ยวเพราะว่า
หรอ ตำรวจจับเหรอ
บางทีอ่ะ
พูดจากคนอยู่ยุโรปนะว่ามันสะอาดกว่ายุโรปอ่ะ
คือยุโรปอะนะ
ฉันชอบนะ ฉันชอบเซี่ยงไฮ้ฉันมา2 วันฉันรู้สึกว่านี่เป็นเมืองสำหรับฉันได้
ใช่ถ้าเกิด
หนึ่งก็คือคนแต่งตัวเก่งให้มีให้เห็นปะปาย และสองก็คือมันรู้สึกว่ามันมีความ organize มันแบบมีความเป็นระเบียบ Fudan University เยี่ยมชมตามติดชีวิตนักเรียนมาเด็กนักเรียนจีน You can subscribe to my channel too.
Okay, sure.
<laughs>
To see the fashion ever.
Yeah, also on Instagram and on YouTube. Yeah. ฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Jackie Journey ด้วยนะคะ
อันนี้เป็น
เอางี้ดีกว่า <laughs> ถามเรื่องมหาลัยต้องมีเรื่อง <laughs> มีผีไหมื่
เร องผีเหรอ หอพักอะมันมีเคส
มีตำนานนะ
ไอหอฝูโหลอะข้างๆหอเราอะอันนี้ออกทีวีต้องพูดต้องสุภาพใช่ไหม
ออกสภาพนะ
ต้องสุภาพนิดหนึ่งนะ
เดี๋ยวโดน YouTube บล็อกนะ
คือพูดไอตอนนั้นฝูโหลอะ
เออ
คือมันมีเคสโปแลนด์นั่นแหละ
เออ
คือมันบอกว่ามันมีอยู่ห้องหนึ่งมันมีอยู่สี่ห้องใช่ป่ะ
เออ
แล้วมีห้องหนึ่งอะมันจะมีแชร์เป็นสี่ห้อง แล้วห้องหนึ่งอะ
น้ำไหลเหรอ
ห้องหนึ่งอะมันเป็นห้องแบบห้องเปล่าเว้ย
เออ
แต่มันมี กากบาทแบบว่าปิดหน้าห้องอยู่
เออ ห้ามเข้า
ซึ่งก็ไม่รู้ห้ามเข้า และคือข้างในอ่ะมันปกติหอเก่าอ่ะมันจะมีพัดลม
อืมอืม
แต่พัดลมมันหาย
เออ
เออเขาก็สันนิษฐานว่าไปถามว่าเออมันอาจจะเคยมีคนผูกคอตาย
เออ
อะไรเงี้ยแต่คือห้องนั้นแบบไม่ได้มีใครอยู่ ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าห้องนั้นเป็นห้องอะไร
อันนี้คือเป็นอพาร์ตเมนต์ที่นั่นกระ
เออ
เทยโปแลนด์อยู่เหรอ
แล้วก็เธอก็เลยย้ายออก ก็เลยกลัวผี
จริงเหรอเออแต่ปกติคนยุโรปนะไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีอะไรอย่างงี้นะ
จริง ใช่แต่เออมึงยุโรป
นึกว่านางได้ยินแบบ มีคนมาเคาะประตูกลางดึกเสียงน้ำไหลกลางดึก
เออ
เยี่ยมชมตามติดชีวิตนักเรียนจีน
นักเรียนที่ What are you doing vlogging? No, she is a
Vlogging พาดูซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะฮะ ไหนดูที่จ่ายเงินสินี่วิธีจ่ายเงิน WeChat นะฮะ
อ่า อันนี้อาจิฟุตบอล
เออ แบบใหม่แบบ WeChat
อันนี้รูปปั้นประธานเหมาหรือจะดู
ไหนอันเนี้ยเหรอ
ประธานเหมาจะไปดู
และเหมานี่คือเขา treat ว่าเป็นแบบเขา treat ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่ไทยไหมหรือว่า
บางท้องที่นะ
เหมือน treat ว่าเป็นแบบ
คิดว่าเป็นมัน มีงานวิจัยเขียนอยู่ที่ทางชาวนาเขาจะนับถือเหมาเป็นเหมือนเทพเจ้าท้องถิ่นก็มี แต่เหมาเจ๋อตุงก็แบบคล้ายๆคือถ้าเทียบจริงๆคนจีนเขาจะนับซุนจงซานว่าเป็นกัวฟู่
กวบผู้แปลว่า
กัวฟู่กัวฟู่แปลว่าบิดารัฐเพราะว่าตอนแรกก่อนที่ตั้ง
เป็นรัฐบุรุษ
รัฐบุรุษเนี่ยแล้วเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนประเทศให้เป็นคอมมิวนิสต์ถูกไหมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือในช่วงสมัยคือเขาเรียกว่า Republic of China หรือว่า
เออ
เป็นช่วงหมินกัวเนาะคือตอนนั้นนะต้องเข้าใจว่า พรรคก๊กมินตั๋งอะกับพรรคคอมมิวนิสต์คือพรรคเดียวกัน
อือหือ อือหือ
แต่มันเป็นพรรคผสม แล้วเหมาเจ๋อตุงก็เป็นอยู่ในนั้นแล้วตอนหลังเนี่ยทะเลาะกัน ก็เลยมีการแยกทีมกัน
อ่าฮะ เจียงไคเชกก็เลยหนีไปไต้หวัน
เออ ตอนนั้นคือตอนแรกคอมมิวนิสต์เสียเปรียบแล้วตอนหลังสงครามโลกที่สองเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามามีบทบาทแล้วทำให้พรรคก๊กมินตั๋งเนี่ย
เออ เออ
เสียกำลังไพร่พลมากในช่วงเวลานั้น
เออ
ทำให้ตอนหลังเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยได้มีโอกาสได้ตีโต้กลับมาแล้วก็ได้รับชัยชนะที่สุดในปี1949เออ
ก็คือต้นกำเนิดก็คือ
ใช่
คุณ
ซุนยัตเซน
ซุนยัตเซน
ซุนยัตเซนเป็นถือว่าเป็นบิดาอันนี้ก็คือรูปปั้นเหมา
เราต้องไปทำความเคารพนะ
ก็ได้ปัก
แกฉันไม่อยู่เหมือนเกาหลีเหนือใช่ไหมที่เธอต้องยืนเป็นเรียงหน้ากระดานแล้วก็
นี่ นี่เขาเคารพ
ถอดหมวก
แล้วแกก็
โค้งคำนับ
จะเห็นเด็กๆแบบว่ามาแบบ
เออ
รู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ย
ตื่นเต้น
แล้วก็จะ แล้วเด็กก็จะเริ่มมองว่า คนนี้เป็นใคร
เออ
อันนี้คือรูปประธานเหมา
อ๋อ อันนี้พี่อ่านว่าอะไรเหมา
เหมาเจ๋อตุง
เหมาเจ๋อตุงเงี้ยเหรอ
ใช่
เหมาสะดง
แมวเซดอง
หนึ่งเก้าอะไรอะ
1893ถึง1976
คือวันเกิดเขา1893
ถูกต้อง
เดือน12 ธันวาคม
เดือน12 ใช่
1976ก็ หลังสงคราม
ก็คือตอนที่
เออ
ถ้าเทียบกับไทยใช่ไหมก็ตอนที่ไทยสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนก
ไทยจีนั
บจีนสถาปนาประชาชนก่อนหน้านั้นเรานับว่าไต้หวันเป็นจีน
เป็นจีน
เดียวใช่ก็คือสาธารณรัฐจีน
จริงเหรอแล้วก่อนหน้านั้นไทยก็คือ
เรานับไต้หวัน
มีความสัมพันธ์กับไต้หวันมาก่อน
มี
ก่อนเมนแลนด์
ใช่ในปี194ตั้งแต่คือเราสถาปนาในปี1946
ก็เลยก่อนสงครามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหม ใช่ก็คือช่วง สงครามโลกที่สองเราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยกับไต้หวันคือแต่มีในเชิง overseas Chinese กับเชิงแบบลับๆไม่เป็น official
อือหือ
เออจะเลยอธิบายให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้เนาะเพราะงานวิจัยเราก็ทำเรื่องช่วงระยะเวลานั้นเหมือนกันแล้วคนจีนก็เริ่มสนใจว่าเราพูดภาษาอะไรกัน
เหรอ
เออเขามองมองอยู่นะ
แล้วนี่มันเป็นโซนหอพักเหรอแล้วไหนโซนมหาลัยจริงอ่ะ
มหาลัยจริงอันนี้คืออยู่ด้านหลัง
นี่ก็เป็น student dorm เหรอ
ใช่มันจะมีอันนี้จู่โหลจะเป็นตึกแพงสุดอันนี้ลองมาแล้วก็ตึกกู
อ๋อ
ใช่ ตึก
แต่อันนี้เสียเงิน
อันนี้เสียเงินแต่อันนี้ไม่เสีย
สองอันนี้ ดูต่างกันอยู่นะ <laughs> เออ
ต่างสิ
ไม่เสียกับเสียเงิน
เออ
อันนี้ดูเป็นแบบคอนโดลุมพินีแบบ
คอนโดลุมพินี ไอหนึ่งที่
ตอนนี้ได้มาเดินผ่านสวน
หลอกจับมือกูปะเนี่ย
เดินผ่านสวนได้มา
เริ่มผ่านสวนเหรอชอบในสวนเหรอต่อไปเราจะไปดูตึกกวางหวาโหลไหมหรือเราจะไปเดบันอีตึกแฝดสองอันนั้นนะเป็นตึก
ก็ฮัลโหลคืออะไรอ่ะ
iconic ของฟูตัน
ไปไปไป
อ่ะไปค่ะ
หรออันนี้จริงๆฉันไม่รู้มาก่อนว่าเราเคยมีความสัมพันธ์กับไต้หวันคือจีน
ก่อนหน้านั้นเราจะค่อนข้าง
จีนก่อนหน้านั้น
ตามอเมริกาเนาะเพราะว่าเราต้องการพื้นที่ของตัวเองใน
เออ
United Nations ใช่ไหมเราก็เลยต้องมี เราต้องเลยยอมรับว่าสถารัฐจีนไต้หวันวงเล็บไต้หวันนะเป็นรัฐบาลอย่างถูกต้องแต่ตอนนั้นรัฐบาลจีนแดงเนี่ยยังไม่ถูก
ตามกฎหมาย เออยังไม่ถูก recognize ตามกฎหมาย
recognize ตอนนั้นใช่แถวแถวมองโกเลียเนี่ยตรงบริเวณนั้นก็มีการกระทบกระทั่งกับทหารโซเวียตทำให้มันมี คือทำให้ตั้งแต่นั้นทุกวันนี้นะจีนก็ยังมองว่าโซเวียตก็จะมี บทบาทในเรื่องของความมั่นคงทางชายแดนอยู่เหมือนกัน
อ๋อก็เลยถึงว่าปิดชายแดนตั้งแต่โควิดแล้วก็ไม่เปิดอีกเลย
คือจริงๆก็มีความพึ่มห้ามอยู่เพราะว่าจริงๆจีนกลัวรัสเซียเพราะต้องเข้าใจว่า จีนเองเนี่ยติดอยู่กับสองประเทศใหญ่ๆเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย มีประเทศอะไรบ้าง
อินเดียรัสเซียเหรอ
อินเดียรัสเซียถูกต้อง
เออ
อ่ะ
อ๋อฉันมีความรู้เหรอ
คือเป็นเทปที่มีสาระสุดแล้วนะ
เป็นเทปที่มีสาระเป็นเทปแรก
ไม่มีสาระ เป็นเทปแรก
เออเป็นเทปคอนเทนต์ใหม่
ใช้คอนเทนต์ใหม่
ตึกใหญ่โตอยู่นะอันนี้คือเป็นอะไรอ่ะ
เป็นตึก มีตึกคณะเป็นตึกเรียนสถาบันภาษาก็เรียนที่นี่เราเรียนภาษาจีนก็จะเรียนที่นี่เหมือนกัน
เป็นตึก main ของมหาลัยอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นตึกเออเป็นตึกไอคอนน่ะ
ถ้าเป็นธรรมศาสตร์ก็จะเป็นตึกโดมแต่ว่า
feel นั้นแต่ว่าไม่ได้เป็นตึกใหม่แต่ส่วนตัวเราไม่ชอบ architecture แบบนี้เราชอบแบบไอ้ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้
เออเออเออนี่มันก็เป็น modern building
เออ
เน้นความใหญ่โตตามภาษาจีน และนี้ตึกที่แกเรียนอยู่ตรงไหนอะ
เอออยู่ฝั่งนู้นอันนี้จะเป็นคณะปอตรีเรียนซะส่วนใหญ่
ตึกมันดูเตี้ยๆเนาะที่นี่มันดูแบบชั้นเตี้ยๆและสีเหลืองนี่คืออะไรจักรยานสีเหลืองอะ
เออ สีเหลืองเนี่ยคือใช้ได้เหมือนกันแต่คุณต้องมีบัตรประชาชนจีนซึ่งไม่มีบัตรประชาชนจีน
อ๋อสำหรับคนจีน
citizen
สีฟ้าสำหรับพวกต่างด้าวอย่างเรา
ไม่ได้หมดเลยได้หมดเลย
อันนั้นเด็กแต่งตัวอะไรอะ
อันนี้ก็เป็นชุดเขาเรียกว่าฮั่นฝูฮั่นฝูเป็น
กี่เพ้าเหรอ ฮั่นฝู
แต่ไม่รู้สมัยไหนฮั่นฝูก็คือชุด traditional Chinese อะไรอย่างนี้
ฉันซื้อแต่งบ้างดีกว่ามีมาในเมือง
มี ก็ต้องเข้าใจว่าสังคมจีนในยุคศักดินามันค่อนข้างแบ่งกันชัดเจนมาก elite อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้มันยังมี elite ไหมมันก็มีเนาะ
ก็มีทุกวันนี้ นี่ก็เป็นร้านค้าจะดูของที่ระลึกของฝากไหม
แหมเปลี่ยนเรื่องทันทีเลยนะพอพูดถึงพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย
อะไรนะ ไม่ได้
เออเปลี่ยนเรื่องทันทีเลยนะ
เดี๋ยวโดน ไม่ได้เขาให้ตังค์ฉัน
เออ
จะดูไหม
มีอะไรอ่ะ
ก็เป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูดิ
Fudan University Campus
อันนี้คือเขาคุยกันแบบว่า
เขาคุยปกติใช่ไหมเขาไม่ได้ตะโกนด่าลูกใช่ไหมว่าแบบ
เขาคุยปกติบอกว่าอ้าว ไม่ได้ตะโกนด่าโลก
ไปกลับบ้านอย่างเงี้ย
เออประมาณนี้ประมาณ ถามแจ็คก่อนแจ็คอยู่ยุโรปมาตลอดมันเหมือนยุโรปไหม คือถ้ารู้สึกความรู้สึกของแจ็ค
มันฉันว่ามัน
70%
73%
ที่เหมือน
73%ที่เหมือนยุโรป
อ่ะ
มันก็เกือบเหมือนยุโรปนะ ถ้ามันไม่มีเนี่ยรถจอดอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเป็นตึกแบบ เซี่ยงไฮ้ iconic เลยเขาเรียกว่าซื่อคู่เหมือน
ตึกแบบ อันนี้คือดั้งเดิมเหรอ
ดั้งเดิมอันนี้เป็น100 ปีแล้ว
อ่ะแบบใหม่ เจอแบบใหม่อีกแล้ว มันต้องอย่างงี้
อย่างนี้ปะ
เออ มันต้องอย่างงี้ มันต้องเนี่ยแบบใหม่
อย่างนี้ปะแต่งตัวเก๋อย่างนี้ปะ
Balenciaga เนี่ย มันเหมือนไปแบบ fashion week ได้
Fashion Week ได้
โอ้ คนเยอะมาก วันนี้แบบมันเป็นวัน National Holiday National Chinese National Day คิดถึงบ้านไหมคะ
เออ ได้อยู่ได้อยู่
คิดถึงเหรอ กรุงเทพเหรอ
เราคิดถึงผู้คนมากกว่า ไม่ได้คิดถึง ก็คิดถึงนะความเป็น vibe city vibe ที่ยังแบบไปไม่สุด
เออเออ
เจริญแต่ยังไปไม่สุด
เจริญแต่ไปไม่สุด
ไปไม่สุดไม่รู้ว่าติดอะไรเหมือนกันสุดไม่รู้ว่าติดอะไรเหมือนกัน ตำรวจหน้าตาน่ารักเนาะ
น่ารักตำรวจแบบน่ารัก เด็กๆโพส543อ่ะ sorry ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นย่านแบบถนนปักกิ่ง
ทำไมต้องเรียกว่าปักกิ่งอ่ะทำไมไม่เรียกถนนเซี่ยงไฮ้อ่ะ
คือไม่มันจะเป็นชื่อถนนไงเหมือนถนนกำแพงเพชร2เนี่ยทำไมต้องชื่อเป็นชื่อจังหวัดเป็นชื่ออะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบตามถนน ไว้ทานมันแปลว่าหาดนอก
นึกว่าไหว้ทานแบบว่าแบบให้ทาน
ไม่ใช่
อ๋อ นี่เป็นย่านโรงแรมหรู
เออไปแล้วโรงแรม
เออเพนินซูล่า
ไวน์แก้วละ500 หยวน
จิบไปล่ะ ให้มันสมศักดิ์ศรีซะหน่อยกับการมาเซี่ยงไฮ้
เฮ้ยคนนี้เก๋คนนี้เก๋
เออแบบใหม่
เก๋ป่ะเก๋ป่ะ
เก๋ แบบใหม่
หน้าแบบนายแบบจีน
เออน่าจะใช่น่าจะเป็นนายแบบ
นางหน้าเท่นะ
ใช่ใช่ชอบลุคเขาฉันชอบนะฉันชอบเซี่ยงไฮ้ฉันมา2 วันฉันรู้สึกว่านี่เป็นเมืองสำหรับฉันได้
สวย
เพราะว่าเออหนึ่งก็คือคนแต่งตัวเก่งให้มีให้เห็นปะปาย
เก่ง
อันนี้คือพูดถึงตัวเองเปล่าอะ
และสองก็คือมันรู้สึกว่ามันมีความ organize มันแบบมีความเป็นระเบียบ แล้วมันก็เป็นเมืองที่สะอาดอ่ะ
แต่ว่าแจ็คจะเอาเมืองเนี้ยเป็น projection ของทั้งเมืองจีนไม่ได้นะอย่างที่เราบอกอะเพราะว่า
เออ
อันเนี้ยมันเป็น
มันเป็นแค่เซี่ยงไฮ้เมืองเดียว
คือต้องเข้าใจว่าประวัติศาสตร์ของเซี่ยงไฮ้อะ
เออ
มันโตมากับต่างชาติมันถูก organize มาจากต่างชาติแล้วตอนหลังมันถูก take over ต่อ
เออ
และเซี่ยงไฮ้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เป็น springboard ให้จีนเข้าสู่ความเป็นทุนนิยม
เออเออ
ใช่ อันนี้ก็คือต้องมองเพราะเมืองอื่นไม่ได้รับบรรยากาศแบบนี้
ใช่
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเราจะเดินให้สุดตรงนั้นไปก่อนแล้วเลี้ยวเข้าหนานจิงลู่ก็ได้เหมือนกันเอาไหม
ก็ได้
เพราะเดี๋ยวเราจะเก็บวันนี้เราจะเก็บ The Bund ทั้งหมด
ได้
เอาสักรูปไหม
ตรงเนี้ยเหรอ
เดินทางกันมาครึ่งตอนแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติชมเป็นกำลังใจให้แจ็คกี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอจะดูไฟนะครับ ซึ่งจะจัดตอน 6 โมงตรงนะครับ อยู่ที่ฝั่งตรงข้าม The Bund นะครับ วันนี้ที่เรามาเนี่ยโชคดีมากนะครับ เพราะว่าไฟที่หอไข่มุกเนี่ยปกติเขาจะประดับด้วยสีแสงสีอื่นนะครับ แต่วันนี้เขาประดับด้วยสีธงชาติ เพราะว่าเป็นวันชาตินะครับ
คนนี้ดีมากเยอะถ้าเยอะมากนะสเปคมาเลยอ่ะอย่างเงี้ย
สเปคเลย
ทุกคนคือแจ็คกี้อะเราไม่รู้ว่าวันที่เราจองตั๋วมาเนี่ยมันเป็นวันชาติตรงกับวันชาติจีนพอดี ก็ว่าอยู่ว่าทำไมตั๋วบินจากยุโรปมาเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันค่อนข้างถูกในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้มาก่อน เพราะว่าเพื่อนบอกว่าช่วงเนี้ยเพื่อนหยุดพอดี แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นวันชาติของชาติจีนนะครับ คนเนี่ยก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะอยู่บนบริเวณหนานจิง East Station หรือว่าลงมาใต้สถานีแล้วก็ยังคนแน่นอยู่นะครับ เราก็เลยตัดสินใจขึ้นไป rooftop กันนะฮะ ก็คือหลีกหนีคนไปชมวิวยามค่ำคืนจากบนยอดตึกสูงนะครับ ในย่านฝั่งตรงข้าม The Bund คืนนี้เรามากันที่ The Ritz-Carlton Hotel Shanghai นะครับ มาที่ Rooftop ชั้น 50 52 นะครับ ก็จะสามารถเห็นวิว The Bund แล้วก็เห็นวิวหอไข่มุกด้วยนะครับ สวยงามมากเลยครับ ยามค่ำคืน
ไหมครับ
นำชม
โอเค
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่ <laughs> เซี่ยงไฮ้ Day 4แล้ว Day 4หรือ Day 3ก็ไม่รู้
Day 4 หลาย day มาก
มาหลายวันแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราพาฉันมาที่ย่านซินเทียนตี้เป็นย่านคนเก๋
เซนเตี้จริงๆอันเนี้ยมันเป็นถ้าเป็นตามประวัติศาสตร์ใช่ไหมตรงนี้มันเป็นย่านเขตชาวฝรั่งเศสเนาะตามสนธิสัญญา
อ๋อถึงว่ามันถึงเก๋ไงเพราะเป็นคนฝรั่งเศส
ใช่ มันจะมี แล้วคือความสำคัญของย่านเนี้ยมันจะมีเป็น site ที่เรียกว่าที่ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งแรก
เออ
ของจีนไม่แน่ใจว่าเดินเอากล้องลงหน่อยเดี๋ยวเดินผ่านตรงนี้ไปเดี๋ยวเพราะว่า
เหรอ ตำรวจจับเหรอ
บางทีอ่ะเขาไม่ให้ไม้เซลฟี่แต่ว่าก็ถ่ายไปเรื่อยๆแต่คิดว่าเขาไม่น่าสนใจก็เดินผ่านไปแม่งกินข้าวอยู่เดินเข้าไปข้างในเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมว่าซื่อคู่เหมือนซึ่งเป็นแบบเฉพาะของเซี่ยงไฮ้อันเนี้ยซ้ายมือเนี่ยคือสถานที่ประชุมแห่งแรก
ของ
ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเมื่อ
เออ
100 ปีที่แล้ว100 กว่าปีที่แล้ว
เออ เออ
ตรงซ้ายมือปกติก็จะมีกลางวันนะครับ
แล้วตอนนี้มีกลางคืน
ใช่ปกติจะมากลางวันแต่นี่ครั้งแรกไปมากลางคืนเพราะคนละบรรยากาศ
เออตอนนี้กลางคืน
ยามก็เริ่มส่องดูแล้วนะ
แล้วยามมองมาพยายามดูเยอะจังเลยอะตำรวจอ่ะ
เนี่ย ก็มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณตึกที่
เหรอ
การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้นในปี 1921
เออ
จริงๆเนี่ยเปิดให้เขาชมได้แต่ว่าตอนเนี้ย เขาปิด
เออปิด
<laughs> เพราะว่ามันกลางคืนแล้ว ก็ถ่ายรูปเก๋ๆแถวนี้ได้มีเนตตี้เนาะ
เป็นวิวกลางคืน
จริงๆมีละจริงๆโซนนี้ยังธรรมดาเราจะพาไปอีกโซนนึงอยากจะถ่ายรูปแถวนี้ก่อนไหมหรือว่า
มันมืดจะถ่ายอะไรตรงนี้ฮะ
โอเค
ถ่ายผู้ชายจะถ่ายพอได้นะเพราะเด็กๆที่เดินมา
ถ่ายดูเริ่มสนใจทำไมเขามองแกล่ะ แล้วก็เดินทะลุตรงนี้ก็จะเป็นย่านที่ชอบถ่ายรูปมากมันจะเป็นย่านที่คนจะนิยมมาถ่ายรูป
อ่ะไป
ที่เห็นในรูปกันจะเป็นตอกสมัยก่อนจะเป็นร้านค้า ก็เป็น100 ปีแล้วแต่ว่าก็จะมีร้านอาหารเนี่ยช่วงนี้วันชาติเนาะเด็กคนจะเยอะหน่อย
เป็นร้านโบราณ เมื่อคืนฉันบอกว่าให้ฉันจะพูดเรื่องประเด็นอะไรนะแต่ที่ฉันบอกว่าฉันขี้เกียจเล่าหลายรอบ
จำไม่ได้
อ้าวบอกให้เตือนด้วย
เรื่องวัว
ก็ฉันมีเรื่องจะเล่าเมื่อคืนไงเกี่ยวกับ
เนี่ยมันจะเป็นซอย
เออเป็นซอยแบบนี้ เช็คแชท
เก่งซอยเก่งไหมปกติ
อะไรนะ
ซอยเก่ง
อย่ามา18เรทช่องฉันไม่ใช่ช่อง18เรทบวก
อ๋อ 18เลนบวก
เออ
อันนี้ก็จะเป็นแบบสถาปัตยกรรมเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่ก็ได้เลี้ยวซ้ายนี่ก็ได้
เออเลี้ยวซ้ายมาเพราะว่าดูคนเยอะ
แล้วก็จะเป็นย่านที่แบบว่า แก้วไวน์แก้วละ100หยวน แก้วละ500อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นร้านพวกนี้แหละ
เหรออ่ะ
พวกเซเลบเขาจะมากินกัน มึงก็น่าจะกินได้อยู่นะ
ก็ได้เรามันก็เซเลบท่านหนึ่ง อ๋อนี่ไงออกมาแล้วคนแบบเออคนดื่มคน drink Refinery The Refinery น่าจะเป็นร้านไวน์ อ๋อนี่เราก็มี shop แบบ Valentino เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ถือว่านำเที่ยวได้ไม่ผิดหวัง
ชอบไหม ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบร้านขายของแบรนด์เนม
เออ
ใช่แต่เราเดินมาเก็บตรงนี้ก่อนก็ได้เห็นไหมดูคนเขาแต่งตัวแบบเก๋ๆกันทั้งเมืองเลยเห็นไหม
เหรอ
ลองเดินดู
เออ อ่ะก็มีบ้างปะปาย
ปากปลายมันจะมีร้านขนมหนึ่งที่กูชอบมันอร่อยดีตามมาทางนี้
เออ
นี่พนักงานวาเลนติโน
วาเลนติโน วาเลนติโน makeup
เออ
นะ
เป็นย่านเหมือนแบบต่างประเทศนิดนึงแถวนี้
เออ มันทำดีนะจะบอกว่าเซี่ยงไฮ้มันสะอาดมาก
จริง
เออ สะอาดกว่ายุโรป <laughs> พูดจากคนอยู่ยุโรปนะว่ามันสะอาดกว่ายุโรปอะแล้วแบบเออถนนอะไรเงี้ยมันดู
คุยยุโรปอะนะ
organize
ดู organize ดู organize กว่า
ฉันชอบมากเออมันแบบตอนแรกไม่คิดว่าจะชอบ
เดี๋ยวเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เพราะว่ามันจะมีร้านขนมปังที่ไม่คิดว่าจะราคาจะถูกในบริเวณนี้
นี่ฮาว ทำไมอะร้านนี้มีอะไรเด็ดถึงชอบมา
โยน่าส่งจะโยนะนิ้วไหนโหนู่น เป็นเฟซซิ这个吗？这个吗？อ๋อ
ร้านขนมปัง
ตลาดที่ดีนะ
ซื้อไหมล่ะ
อีซบ
เออเนี่ยซื้อเลย
คือแบบให้ลองว่ารู้ดีไม่ดีนี่คือล้างเอาเลยเดี๋ยวไปล้างบ้าง
ซื้อเลยเอซอล้างมือเลย เป็น concept ที่เก๋
คอนเซ็ปต์ที่เก๋คือแบบให้ล้างเลย
และใช้ได้จริงและ practical เนี่ย
ถ้าสมมติว่า
เออเนี่ยล้างเลยล้างตรงนี้เลย
ทุกคนก็รอคิวล้างกัน
เออ สกินแคร์จีนเหรอโค้ช
ใช่
เลลังขายอย่างนี้เลยโอ้โห
เลลัง มันก็แบบเหมือนขายเป็น จำนวนกิโลไม่ได้กิโลหรือเป็นชิ้นนะไม่เคยซื้อ
เออ
เอาละครับเพื่อนๆ เราก็เดินทางกันมาถึงตอนท้ายของ episode 1ในเซี่ยงไฮ้แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแจ็คกี้ด้วยนะครับ และในตอนหน้าเนี่ยเราสัญญาว่าเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยพาไปทัวร์เมืองเซี่ยงไฮ้นะครับ ในจุดไฮไลท์พิเศษพิเศษ อย่างเช่นบนยอดตึกที่สูงที่สุดของเซี่ยงไฮ้นะครับ รวมไปถึงแจ็คกี้และอาร์ตก็ยังคงอยู่ใน episode หน้าเช่นเคยนะครับ เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเดินทัวร์เซี่ยงไฮ้นะครับ อย่างคน local อย่างคนท้องถิ่นนะครับ สัญญาว่าสนุกแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ